มีภาพบรรยากาศการต้อนรับนักร้องชาวสวีเดนกลับบ้าน หลังจากที่เขาเนี่ยไปคว้าแชมป์นะฮะการร้องเพลงระดับทวีปยุโรปครับ
ค่ะ
ส่วนจอร์จ คลูนี่นะฮะก็ควงศรีภรรยาไปเช็คเรตติ้งคอหนังแดนซากุระในงานเปิดตัวหนังเรื่อง Tomorrowland ที่ญี่ปุ่นครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราจะพาไปดูเรื่องน่าปวดหัวของหนุ่มเสียงดีคริส บราวน์กันก่อนค่ะ
นักร้องหนุ่มคริส บราวน์เตรียมเปิดศึกกับแม่ของลูก Nia Guzman เรื่องค่าเลี้ยงดูลูกสาวตัวน้อยค่ะ เว็บไซต์ TMZ รายงานว่าบราวน์จ่ายค่าเลี้ยงดูให้นีอาเดือนละ 80,000 บาท หลังทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันแบบฟ้าแลบ แต่ทันทีที่นีอาเรียกร้องขอเพิ่มค่าเลี้ยงดูเป็นเดือนละ 480,000 บาท บราวน์ก็หยุดจ่ายเงินตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา แน่นอนว่านีอาให้ทนายเดินเรื่องเพื่อเรียกร้องให้บราวน์กลับมาจ่ายค่าเลี้ยงดูตามเดิม แถมยังเตรียมขอจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าซะด้วยละค่ะ ส่วนพระเอกเจ้าเสน่ห์จอร์จ คลูนี่ก็ยังคงยุ่งอยู่กับการเดินสายโปรโมทหนังเรื่องใหม่ Tomorrowland ตัวเป็นเกลียวค่ะ แต่ในงานเปิดตัวหนังที่ญี่ปุ่นอาจจะพิเศษกว่าที่อื่น เพราะจอร์จควงภรรยาสุดที่รักอามาอาลามูดีนมาช่วยเรียกเรตติ้งด้วยละค่ะ ถึงจะมีหวานใจคอยเคียงข้าง แต่จอร์จก็ยังคงเผื่อแผ่ความรักไปถึงคอหนังจนบรรดาแฟนๆแดนอาทิตย์อุทัยเป็นปลื้ม แถมยังชื่นชมว่าจอร์จคือหนุ่มฮอตตัวจริงค่ะหนังเรื่อง Tomorrowland มีคิวเข้าฉายในญี่ปุ่น 6 มิถุนายนนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยนักร้องชาวสวีเดน Mans Zelmerlow ที่เดินทางกลับบ้านเกิด พร้อมการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเพื่อนร่วมชาติค่ะ หลังคว้าแชมป์จากการประกวดร้องเพลงระดับยุโรปยูโรวิชั่นซองคอนเทสต์ปีล่าสุด โดยมารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆ ที่มีคนมารอรับทั้งที่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ดาวรุ่งดวงใหม่วัย 28 ปียอมรับว่าชัยชนะครั้งนี้จะช่วยเขาเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ แล้วก็ทำความฝันในการเปิดคอนเสิร์ตในต่างประเทศของเขาให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะการแข่งขันยูโรวิชั่นซองคอนเทสต์จัดขึ้นเป็นปีที่ 60 แล้ว ซึ่งสวีเดนคว้าชัยมาแล้วถึง 6 ครั้ง และชัยชนะครั้งล่าสุดก็ทำให้ประเทศสวีเดนได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันยูโรวิชั่นซองคอนเทสต์ในปีหน้าค่ะ